ป้า และเขาจะฟ้องยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งสิบหมายมันแบบปุ้ยคณะหมูเมื่อขึ้นศาลกับฟ้องจอนนี่เอ้ย เอ้ยซื้อซะจอนนี่ไปซื้อเฮือนไว้ อยู่สุราษฎร์นะ เออ นะคะใครมีที่ดินนะ มาบริจาคให้จอนนี่เดี๋ยวจอนนี่ไปสร้างบ้านไว้เอาไปสู้คดีค่ะไม่ต้องไปไปมามา แล้วเดี๋ยวให้จอนนี่ขุดต่อไม่รอแล้วนะ เออ แปดคนจะเป็นใครตื่นเต้นจังเลยพรุ่งนี้จะได้รู้แล้วรู้แล้วก็อยากจะไลฟ์สดจริงๆแต่ยังไม่ได้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ การที่เราไปฟ้องเอ่อไปแจ้งความที่ปอทเนี่ยนะคะ เอ่อเจ้าหน้าที่เขามันต่างกับที่ไปไปไปฟ้องตรงนะ นะคะไปฟ้องตรงนะ คือคุณแม่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฮะ จอนนี่โดนสิบหมายฟ้องตรงใช่ไหม อือหือ โชคดีจังเลยที่หมายเรียกออกวันที่สิบเอ็ดนะคะแต่เสียดายที่ของพม.เขาจะตัดสินวันที่ยี่สิบแปดนี้นะคะก็รอดูของพม.ด้วย นะของปอทด้วยแต่อ้อไม่ได้ซีเรียสเลยถ้าของพม.หรือของเราเนี่ยนะคะที่เขาฟ้องร้องเราแล้วก็ที่พม.ฟ้องเขาเนี่ย จะเป็นลบกับเราอ้อไม่ซีเรียสเลยก็รอแค่หมายของปอทเท่านั้น หมายปอทซีเรียสมากกว่าค่ะ ซีเรียสแหงๆค่ะ มันต่างกับการฟ้องตรงนะคะอ้อบอกก่อน อ่า ตอนนี้เยอะกว่าฉันอีก เชื่อมจิตคดีเดียวเนี่ย นะ ซิปหมายคุณนะ ป๊าดหวยสิบออกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสมบูงวดหน้า เขาจะแจ้งความเจ้าหน้าที่ด้วยเหรอ ฮะ เขาจะแจ้งความเจ้าหน้าที่ด้วยเหรอ อย่าลอยไปนะคะห้ามแอบไปนะ ถ้าไปก็ต้องไปแบบว่าเปิดเผยเลย นะ อ่า จอนนี่มาที่หลังแต่แซงทางโค้งดิฉันนะคะเอาไปเลยสิบหมายแซบๆนัวๆจ้ะ เดี๋ยวมอบประกาศนียบัตรให้จอนนี่นะคะเพราะว่าจอนนี่ได้หมายไปสิบหมาย <laughs> เยอะกว่าใครเขา ได้หลายกว่าสันตัวนี่ เออ เขาทำไมมั่นใจขนาดนี้เขาทำไมยังกล้า ฮะ เราต้องทำโล่ให้จอนนี่แล้วนะคะ เธอผู้มาทีหลังแต่เธอรับไปหมดเลย เออสวัสดีค่ะพี่หมาสวัสดีค่ะโอ้ยอยากไปสุราษฎร์ไปไวจังเลยนะคะ ฉันไม่อยากคุยกับคนตัวเล็กพอดีค่ะ อืม จอนนี่บอกว่า แม่งอะไรนะแม่แรงไงเออก็ใช่คือแบบ คือยังไงอ่ะคือ คุณต้องเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อน นะคะ อ่าเรื่องคดีเนี่ยนะอย่างส่วนอ้อเองเนี่ยอ้อก็ยังต้องเอาตัวเองให้รอดเหมือนกันกับเรื่องคดี นะคะแต่ของคุณเนี่ยมันเป็นหมายจากปอท คุณไล่ฟ้องแล้วคุณยังมาไล่ฟ้องคนอื่นต่ออีก อ้อว่าคุณเอาเวลาน่ะรวบรวมพยานหลักฐาน นะมาชี้แจงกับปอทดีกว่า ในส่วนที่คุณจะมาไล่ฟ้องจอนนี่อีกสิบหมายมาฟ้องเราไปฟ้องเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐที่ออกหมายเรียกคุณเนี่ยมันโคตรไร้สาระเลย นะคะโคตรไร้สาระเลย เออ แล้วมึงไม่ต้องมาสวนแล้วว่าให้กูเอาเรื่องตัวเองก่อนมึงไม่ต้องห่วงเรื่องคดีหรือกลัวกูจัดการได้ มันน้อยนิดกับพวกมึงอ่ะเออนะ เออ คิดว่าจะมาตามนัดไหม เขาแอบเราไม่ได้หรอก เราอะ ปลอมเป็นแมลงวันบินเข้าไป ในปอท <laughs> เธอเคยดูหนังไซอิ๋วปะ ไซอิ๋วค่ะนะแปลงร่างค่ะนะ แปลงร่างเข้าไป เออ แปลงร่างเข้าไป แล้วก็ไปดูว่าเอ๊ะเขาเลื่อนเมื่อไหร่วะรู้นะเรารู้นะเราเป็นไซอิ๋วนะ นะเคยดูไซอิ๋วใช่ไหมไซอิ๋วแปลงร่างเป็นแมลงผึ้งบินเข้าไปแมลงวันเป็นผึ้งบินเข้าไปไปไปสอดแนมรู้ว่าคืออะไร <laughs> วันนี้มีรายการมาสัมภาษณ์อ้อเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตแล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานก่อนนะคะเขาถามว่า พี่อ้อทำไมพี่อ้อคิดว่าเขาทำไม ยังแบบไม่กลัวหรือแบบยังแบบโพสต์ยังอะไรท้าทายพี่อ้อก็เลยบอกว่าจะบอกไงดีอะ เอาเป็นภาษาอีสานเนาะมึนพี่อ้อพูดเลยมึน คือแถวบ้านที่เขาเรียกมึนอะมึนแบบมึนอะเออก็คือมันมึนน่ะแหละ เออ ก็ก็มึนไงก็ได้ความรู้ทางกฎหมายจากใครมาเราก็ไม่รู้ ใช่คดีนี้ไม่ใช่บุคคลธรรมดาฟ้องกันเหมือนที่อ้อมเจออยู่เนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดาฟ้องกันนะคะแต่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐฟ้องคุณ คุณจะฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐกลับเหรอ เอาสมองส่วนใดคิดแล้วก็เว้าออกมาพิมพ์ออกมาผู้ใดพิมพ์ให้เป็นความคิดผู้ใดคะ อันที่พิมพ์ออกมาอันในแอปฟ้าเขานี่ อ่านแล้วแบบ โอ้ my god ใครทำไมกล้า ที่พิมพ์อย่างนั้นคือกลัวหรือยังไง กลัว กบเกลื่อน ว่าฉันไม่กลัว เด็กสอนทำทำไมต้องขัดขวาง เด็กสอนทำทำไมต้องขัดขวาง อืม ยังไงมันยังไง เออมันเป็นยังไง น้องรู้น้องบอก น้องบอกไหมว่าแม่ จะติดคุกอะน้องบอกหรือเปล่า ฮะ จะแจ้งความภาครัฐเหรอ เล่นใหญ่เล่นโตจริงๆนะคะ อืม แป๊บหนึ่งเด้อ น้องบอกแล้วไงจะเอาให้ติดคุกคือบอก บอกเราให้ไปบอกแม่เขาว่า น่าจะติดคุก เหรอ อ๋อเรื่องเมื่อคืนนี้ถอยมากค่ะขอบคุณค่ะ ฟ้องสื่อก็ว่าหนักแล้วฟ้องหน่วยงานภาครัฐอีกเขาเอาอย่างมามั่นใจปะนั้น เนาะ แปดคนไม่มีเด็ก มีค่ะ น่าจะมีอ้อคิดว่า หัวจะปวด โอ้ มรสุมชีวิตเนาะมันเยอะจริงๆเลย นะคะ มีแต่เรื่องแต่ราวแต่ละวัน ฉันจะต้องยืนหยัด มันให้ได้ อืม กูต้องตึงไม่ต่างกางเขนหรอวะคุณมือนี่ ตอนแฟนเจอ้อ เอาอกดัน ป้าอย่างเท่ <laughs> คืนนี้ต้องไปนอนซบอกแล้วนะ ฮะมีอย่างอีกมีแต่ละมือแต่ละเวนหูอยู่ว่ามีค่ะ ฉันต้องตึงไม้กางเขนแล้วมั้ง อืม นะคะ ไลน์ TikTok ค่ะแต่ไลน์ช่องสำรองนะคะ แต่ไม่กังวลนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีข่าวดิฉันอีกค่ะเดี๋ยวรอติดตาม รู้มาแล้ว จะจะเอากันให้จมดินเลยเนาะว่าอย่างนั้นนะคะ จะเล่นดิฉันให้จมดินไปเลยจะไม่ให้มีต้นอ้อเป็นหนึ่งอีกแล้วประมาณนี้ มีทุกวัน นะคะเอาทำไมมันเด้งออก สัญญาณมันหายโทษทีค่ะช่องแดงมันเด้งออกเอง คือแบบ <sighs> วงการนี้แม่งน่ากลัว <laughs> แต่ก็ไม่คิดจะถอยนะ เออ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะ อืม หนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงๆนะ หนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงๆนะคะ ข่าวไม่ดีหรอกค่ะไม่เคยมีข่าวอะไรดีๆสำหรับอ้อเลยนะคะช่วงเวลาที่ผ่านมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีอีกนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอ้อเตรียม ข้อมูลพยานหลักฐานไว้เนาะ